ที่นี่คือเมืองในหมอกของจังหวัดเฮียวโกะประเทศญี่ปุ่น ชนบทที่มีความเงียบสงบแล้วก็สวยงามเป็นอย่างมากนะครับในช่วงฤดูหนาว สวัสดีครับผมทักจาก Tux Story นะครับตอนนี้ผมกำลังขับรถไปที่เมืองนิชิวากิจังหวัดเฮียวโกะนะครับ เพื่อไปรื้อบ้านเก่า นะครับ ครั้งที่แล้วเราไม่สามารถจัดการบ้านเก่าได้สำเร็จวันนี้ก็ต้องมาซ้ำนะครับให้ดูบรรยากาศนะครับนี่คือบรรยากาศในช่วงเช้าเวลา 7 โมงเช้านะครับ จะเต็มไปด้วย หมอกนะครับเหมือนเรากำลังขับรถอยู่ในเมืองในหมอกนะครับ สวยงามนะบรรยากาศเหมาะกับคนที่ ชอบบรรยากาศที่เต็มไปด้วยหมอกใช่ไหมครับอาจารย์อรุณ
ครับ
ก็เป็นช่วงเช้าที่มีความสวยงามนะครับ
มีแม่คะนิ้งด้วยแม่คะนิ้ง
แม่คะนิ้งก็เกาะอยู่ตามไหล่ทางนะตามยอดใบไม้แล้วก็ต้นหญ้านะครับ ส่วนอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ -1 องศานะครับที่เมืองนิชิวากิ จังหวัดเฮียวโกะประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้ทัศนวิสัยอยู่ที่100 เมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นเช้าที่เต็มไปด้วยหมอก ในฤดูหนาวที่เมืองนิชิวากิจังหวัดเฮียวโกะนะครับ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งสถานที่แบบ Unseen in Japan ให้กับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับตามชนบทของประเทศญี่ปุ่นนะครับ
I watched you pack your bag, the blue one with the broken zipper. You kept folding the same shirt twice. I guess you didn't wanna leave yet either. I wish you'd stay. I wish you'd stay. But I just stood there by the window. I wish you'd stay. There's dust floating in the light now, moving slow like nothing matters. I'm sitting on the floor, Counting hours till you're really gone. I wish you'd stay. I wish you'd stay. But I just stood there by the window. I wish you'd stay. You're giant still I'm here.
เดี๋ยวให้รับชมอีกรอบนึงนะครับนี่คือบรรยากาศ ที่แม่น้ำในเมืองนิชิวากิในช่วงเช้านะครับ 7:30 น.นะครับ ก็น่าจะใกล้ 8 โมงละนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ -1 องศานะครับตรงจุดนี้ บอกได้คำเดียวว่า หนาว หนาวมากนะครับ บรรยากาศสวยๆในช่วงเช้าที่เมืองนิชิวากินะครับ ต้องบอกว่าเป็นเมืองในหมอกเลยทีเดียวนะฮะ ปีหน้าผมตั้งใจว่าจะต้องรีโนเวทบ้านที่จังหวัด เฮียวโกะที่เมืองนิชิวากิแห่งนี้แล้วก็ บ้านอีกหนึ่งหลังที่จังหวัดโตโตริให้เสร็จ ให้ได้นะฮะ เพื่อที่จะได้แบ่งปัน บรรยากาศและความสวยงามแบบนี้ให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้รับชมแบบ ของจริงนะในการเดินทางมาพัก ที่โฮมสเตย์ของผมนะครับ
I wish you'd stay. I wish you'd stay.
But I just stood there by the window and said, I wish you'd stay. The dust keeps moving, and I keep watching.
ก็ตอนนี้เราแวะ เข้าห้องน้ำ นะครับทำธุระส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะเข้าไปที่บ้านนะครับ เพราะว่าที่บ้านของผมยังไม่มีห้องน้ำยังไม่มีห้องส้วมนะครับ ต้องรอให้บริษัทมาประเมินนะครับคร่าวๆ 1,700,000 เยนนะครับในการทำห้องส้วม1ห้อง เห็นราคาแล้ว ตกใจ <laughs> นะครับเดี๋ยวรอปีหน้าก่อน จะทำห้องน้ำห้องส้วมนะครับ เดี๋ยวปีนี้ขอเคลียร์ขยะ ที่บ้านให้มันหมดไปก่อนนะครับ ตอนนี้ 8 โมงเช้าแล้วนะครับ บรรยากาศที่เมืองนิชิวากิก็เต็มไปด้วย หมอกนะครับ การใช้รถใช้ถนนต้องใช้ความระมัดระวังนะท่านผู้ชม ต้องเปิดไฟด้วยนะ เพราะว่าทัศนวิสัยอยู่แค่100 เมตรนะครับ ช่วงเวลานี้ตรงกับช่วง วันหยุด สิ้นปีและก็ปีใหม่ของ ชาวญี่ปุ่นนะครับ คนที่ขับรถไม่เก่ง และมีรถเขาก็จะนำรถออกมาขับพาครอบครัวกลับบ้านที่ต่างจังหวัดหรือว่าพาไปเที่ยวนะดังนั้นอุบัติเหตุ จึงเกิดค่อนข้างบ่อยแล้วก็เยอะในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับเพราะว่าคนขับรถ ไม่ค่อยเก่งหรือว่าไม่ค่อยได้ใช้รถเนี่ยขับรถได้แต่ขับรถเก่งเนี่ยมันแตกต่างกันใช่ไหมครับ คนขับรถได้เนี่ยจะเอารถออกมาขับค่อนข้างเยอะ แล้วคนกลุ่มนี้ก็จะก่อให้เกิดอุบัติเหตุ ค่อนข้างบ่อยนะครับในประเทศญี่ปุ่น ปีนี้สภาพเศรษฐกิจ ย่ำแย่นะ ก็การจับจ่ายใช้สอยใน ก็การ ใช้จ่ายในช่วง ปีใหม่ก็ต้องรัดกุมนิดนึงนะฮะ สำหรับเทศกาลปีใหม่พ.ศ.ในประเทศญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นเขาก็ ไม่ได้เปิดเพลงเสียงดังร้องรำทำเพลงเหมือนบ้านเราอะนะครับ เขาก็จะอยู่กันแบบเงียบๆนะ ถ้าใครคิดจะมาฉลองปีใหม่ที่ประเทศญี่ปุ่นแบบมันสุดๆสุดเหวี่ยงเนี่ยแนะนำว่าไม่ต้องมานะ เพราะว่าคุณจะผิดหวัง <laughs> จะไม่ค่อยมีสถานที่แบบนั้นให้คุณเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าชาวญี่ปุ่นช่วงเทศกาลปีใหม่เขาจะอยู่กับครอบครัวใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเงียบนะครับแบบเงียบๆก็เหมาะกับคนที่ อยากจะสัมผัสบรรยากาศ เงียบสงบในช่วงปีใหม่เปลี่ยนพ.ศ.นะครับ ตอนนี้ผมกำลังขับรถใกล้จะถึงบ้านของผมแล้วนะครับ ตอนนี้แสงแดดเริ่มออกมาละ เมื่อแสงแดดออกมา หมอกก็จะเริ่ม หายไปนะครับ แต่ก็ถือว่า ได้ถ่ายบรรยากาศในช่วงเช้าที่เต็มไปด้วยเมฆหมอก เอ้ยไม่ใช่เมฆหมอก เต็มไปด้วยหมอกนะ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ
สภาพอากาศตอนนี้หนาวเย็นเป็นอย่างมากนะครับ ตามดอกไม้ใบไม้ก็จะเต็มไปด้วยน้ำแข็งนะครับ แข็งเป็นแม่คะนิงนะครับ ก็เป็นความสวยงามที่มาพร้อมกับความหนาวเย็นนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นการนำเสนอการรื้อบ้านเก่านะครับ ก็เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายกับการรื้อถอนนะครับ ก็จะจัดการให้เสร็จนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการรับชมการรื้อบ้านเก่าก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ